ยานยนต์สมัยใหม่เนี่ยก็จะมองในหลายๆมิตินะครับทั้งเรื่องของระบบพลังงานที่ใช้ ในตัวยานยนต์ ค่อนข้างชัดเจนว่าจะเปลี่ยนผ่านจากการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงทั่วไปที่เราเห็น ไปสู่การใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับในระยะยาวอาจจะเป็นเรื่องของไฮโดรเจนนะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนผ่าน เรื่องของการขับเคลื่อนอัตโนมัติ นะครับก่อนจะไปขับเคลื่อนอัตโนมัติเนี่ยก็จะต้องมีเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับ การเชื่อมต่อข้อมูล นะครับ ที่ทำให้รถยนต์มีความฉลาดมากขึ้น สามารถระบุพิกัดของตัวเองได้ แล้วก็ในตัวรถเองก็จะมีเทคโนโลยี ที่จะสามารถทำแผนที่หรือว่าระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับเข้ามาช่วยให้รถยนต์สามารถขับเคลื่อนอัตโนมัติได้มากขึ้น อันดับที่ 3 มันจะเป็นเรื่องของ เทคโนโลยีของเรียกว่า sharing นะครับ แน่นอนถึงแม้ว่าเราจะมีการใช้รถยนต์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ 90% ของเวลาช่วงเวลาที่เราเป็นเจ้าของเนี่ย มันถูกจอด เราลองนึกภาพดูว่า เราขับรถมาทำงาน เสร็จแล้วเราก็จอดทิ้งไว้ทั้งวันเลย เสร็จแล้วก็ขับอีกทีตอนเย็นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาส่วนใหญ่เนี่ย ของรถเนี่ยที่เราเป็นเจ้าของเนี่ย เราจ่ายมันเพื่อเอามาจอด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ sharing mobility ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเรื่องของสารสนเทศเนี่ย เข้ามาช่วย ให้มีความเป็นไปได้ในการใช้เทคโนโลยีพวก sharing มากขึ้นซึ่งแน่นอนเทคโนโลยีมันก็จะมา พัฒนาไปพร้อมๆกับการเติบโตของเทคโนโลยี ICT นะครับเทคโนโลยีตัวยานยนต์ตัวแบตเตอรี่แล้วก็เทคโนโลยีอื่นๆที่เกี่ยวข้อง 60 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอุตสาหกรรม ยานยนต์ในภาพของโลกเนี่ยมันก็เติบโต บนการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีไม่มากนัก แต่ในปัจจุบันเนี่ยและก็ในอนาคตเนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนแปลง ไปสู่ตัวอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ผู้ประกอบการไทยที่เคยเป็น supply chain ในกลุ่มของ ยานยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ย ก็น่าจะต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน เรื่องขององค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์งานวิจัยแล้วการพัฒนานวัตกรรม เป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้ ตัวอุตสาหกรรมโดยรวมนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ที่จะเข้ามาในอุตสาหกรรมเนี่ย ต้องให้ความสำคัญ อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเติบโตมา 5-60 ปีเนี้ย องค์ความรู้ที่เป็นองค์ความรู้หลักจริงๆของผู้ประกอบการในประเทศเอง ก็ยังไม่ได้มีมากนัก หลายอย่างเราก็ยังผลิตตาม ออเดอร์นะเนื่องด้วยกลไกเดิมเนี่ยเราไม่ได้วางกลไกเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยี อาจจะมีบ้างในบางส่วนนะครับผมคงปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่มีเลยนะครับเพราะว่าผู้ประกอบการไทยก็หลายเจ้าก็เก่งขึ้นแต่ว่าการออกแบบหรือว่าการพัฒนา ชิ้นส่วนเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสแล้วก็อาจจะไม่มีเทคโนโลยีเพราะฉะนั้น ตัวยานยนต์สมัยใหม่ที่เข้ามาอาจจะเป็นเรื่อง EV เองหรือว่าตัว ยานยนต์อัตโนมัติถ้ามองใน2มุมก็คือ สำหรับผู้ประกอบการที่คิดว่ายังจะ enjoy อยู่กับตัวเทคโนโลยีเดิมเนี่ยอาจจะมองเป็นภัยคุกคาม แต่ผมว่าผู้ประกอบการหลายท่านก็มองว่าเป็นโอกาส ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมเองหรือว่า ผู้ประกอบการที่อยู่ ข้างนอกอุตสาหกรรมยานยนต์เดิมนะครับเช่นไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้นะครับแต่แน่นอนก็คงไม่ได้ง่าย นะครับองค์ความรู้เดิมที่มีน่าจะใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าองค์ความรู้ใหม่ๆก็คงต้องพัฒนา เพราะนั้นงานวิจัยและนวัตกรรมเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญ